สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน นายสุรศรีกิติมณฑลในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเตือน ขณะนี้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยจะมีฝนตกหนักมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก โดยยังคงต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากต่อเนื่องถึงวันที่ 2 สิงหาคมนี้ในพื้นที่ 23 จังหวัด คือตาก อุทัยธานี ชัยภูมิ หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช กองบังคับการตำรวจนครบาลประชาสัมพันธ์ผู้ใช้รถใช้ถนน วางแผนการเดินทาง กรณีมีการชุมนุมของกลุ่มต่างๆทั่วพื้นที่กทม.ในวันที่ 31 กรกฎาคม โดยให้หลีกเลี่ยงเส้นทางชุมนุมของกลุ่มสภาประชาชนแห่งชาติ สภาประชาชนแห่งโลก บริเวณสถานทูตรัสเซีย กระทบทางเท้าหน้าสถานทูตรัสเซียถนนทรัพย์ กลุ่ม People ศิลปินเพลงเพื่อราษฎร ชุมนุมบริเวณเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ กระทบบริเวณทางเท้าเกาะพญาไททั้งนี้ขอให้ใช้เส้นทางคู่ขนานกับจุดที่มีการชุมนุมดังกล่าว และเตรียมความพร้อมแผนการเดินทาง โดยบชน.ได้จัดเตรียมกำลังตำรวจจราจร คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้ประชาชนได้รับผลกระทบน้อยที่สุด หากต้องการทราบข้อมูลสภาพการจราจร และสอบถามเส้นทางเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจร 1197 ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนกรณีที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนัดหมายจัดกิจกรรม carmob ในวันที่ 2 สิงหาคม เบื้องต้นกลุ่มผู้จัดกิจกรรมแจ้งว่าจะเป็นกิจกรรมขบวน carmob นัดหมายที่แยกอโศกในเวลา 12 นาฬิกา เมื่อพร้อมก็จะเคลื่อนขบวนไปที่พรรคเพื่อไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่ โดยใช้เส้นทางถนนอโศกมนตรีเพื่อทำกิจกรรมดื่มช็อกมิ้นท์และทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ยื่นหนังสือให้พรรคเพื่อไทยร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล จากนั้นจะไปทำกิจกรรมที่พรรคก้าวไกลต่อ จากข้อมูลการข่าวตำรวจได้เตรียมวางแผนการดูแลความเรียบร้อย โดยจะตั้งจุดตรวจป้องกันบุคคลที่ 3 ก่อความไม่สงบ และจะจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้โดยรอบพื้นที่ หากพบบุคคลที่มีพฤติกรรมต้องสงสัย ก็จะแสดงตัวขอตรวจค้น เพื่อให้ผู้ชุมนุมปลอดภัย และประชาชนทั่วไปได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ด่านกักกันสัตว์สงขลาร่วมกับกองร้อยทหารราบที่ 5021 สกัดรถลักลอบนำเข้าเนื้อควายและตีนไก่แช่แข็งหนักรวม 3 ตัน ผ่านทางพรมแดนประเทศมาเลเซีย เข้ามาทางอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานำตัวผู้กระทำผิดส่งดำเนินคดีที่สภ.สะเดา เตรียมทำลายของกลางที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคระบาดสัตว์ ทั้งนี้ สินค้าปศุสัตว์ที่ได้ลักลอบนำเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาต จะไม่ได้รับการตรวจสอบเชื้อโรคที่อาจปนเปื้อน ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพของผู้บริโภค หากประชาชนต้องการแจ้งเบาะแสหรือข้อมูลเพิ่มเติม สามารถแจ้งได้ที่แอปพลิเคชัน DLD 4.0 หรือสายด่วนกรมปศุสัตว์ 063 225 6888 ตลอด 24 ชั่วโมง